ค่ะ ทุกคนคะหยุดดูหลังนี้ก่อนเลย ถ้าคุณมีเงินเพียง 2 ล้านต้นๆ อยู่กับฟ้าพามเรียลตี้หัวหิน บ้าน 2 ชั้นหลังนี้ต้องเป็นหลังที่คุณต้องชอบแน่ๆค่ะ เพราะดีไซน์เรียบๆ แต่มีความน่ารักใช้สีอ่อนละมุนสะท้อนถึงความอบอุ่นสุดๆเลย
เป็นทำเลศักยภาพติดถนน
เรามาอยู่กันที่ปราณบุรีค่ะ วันนี้บ้านเขาสามารถจอดรถหน้าบ้านได้1คันค่ะ แล้วก็นอกบ้านก็ยังจอดได้อีก1คัน เดินเข้ามาในบ้านก็จะเจอกับห้องรับแขกหรือห้องโถงกว้างๆค่ะ มีโซฟาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หันมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นครัวเปิดค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมสนใจซื้อหลังนี้ เจ้าของก็จะติดตั้งซิงค์ล้างจานให้ทันทีเลยค่ะ เป็นบ้านขนาด 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็จะพาไปชมโซนห้องน้ำกันค่ะ เจ้าของเขาปูกระเบื้องตั้งแต่พื้นจรดเพดาน แถมสุขภัณฑ์ครบเซต แล้วก็จะพาไปชมหลังบ้านกัน สามารถเดินได้รอบบ้านเลยค่ะ เขามีที่ซักล้างให้ มีพื้นที่จุกๆเลย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูชั้น 2 ไม่น้อยหน้าเลยค่ะ มาดูห้องนอนแรกกันเลย เขามีตู้เสื้อผ้าให้ มีเตียง มีที่นอนหมอนให้ครบเลยค่ะ มีหน้าต่างขนาดใหญ่ระบายอากาศ และมองเห็นวิวภูเขา มีห้องน้ำในตัวน่าใช้มากๆ พร้อมสุขภัณฑ์ครบชุดเลยค่ะ เป็นบ้านหลังมุมค่ะ ขายเพียง 2.3 ล้านบาทเท่านั้น
ส่วนทางด้านนี้สำหรับวางตู้เย็นค่ะ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ แถมโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วย
คงจะถูกใจคุณผู้หญิง
และมีหน้าต่างบานใหญ่ระบายอากาศได้ดี
ปราณบุรีอากาศดีสุดๆเลย
ห้องนอนนี้เขามีห้องน้ำในตัวนะคะ
มีขนาดกว้างขวาง แถมชุดสุขภัณฑ์ครบชุดเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจบ้านเดี่ยวหลังนี้ไม่ควรพลาดเลย เดินทางก็สะดวกพิกัดอยู่ปราณบุรี จะซื้ออยู่เองหรือปล่อยเช่าก็คุ้มค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทักข้อความมาหาฟ้าได้เลยนะคะ